สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้วนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2560 ซึ่งถามกันมามากมายเลยนะครับ ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2560 นั้นจะต้องบอกว่า คุณจะมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย กับภาระในเรื่องของการงานที่เพิ่มขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งคือการงานคุณมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรูปแบบบางอย่าง ทำให้ช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้นั้น คุณมีความรู้สึกว่ามันมีอีกมิติหนึ่งในเรื่องของการงาน ในหนึ่งมันหมายความว่าคุณกำลังได้เข้าไปทำในสิ่งที่มันยาก สิ่งที่มันท้าทาย ทั้งในเรื่องของการบริหารคน หรือแม้แต่การทำอะไรก็ตาม ซึ่ง มันเกี่ยวกับการเป็นหน้าเป็นตาขององค์กร หรือท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวนั้นเป็นช่วงแห่งภาระเลยครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนในปี 2560 อย่างไรก็ดีนะครับ ให้คุณระมัดระวังการขัดแย้งกับบริวารระดับล่าง หรือขัดแย้งกับคนปากมอม คนปากไม่ดีสักคนสองคน ที่ชอบพูดอะไรก็ตามให้เป็นผลร้ายกับ ตัวคุณเอง หรือแม้แต่องค์กร หรือแม้แต่มันกระทบกระเทือนกับงานที่ทำอยู่ทำให้คุณต้องมีปากเสียงกับคนปากร้ายหรือคน ปากไม่ดีในลักษณะนี้ อย่างไรก็ดีครับ ความขัดแย้งตรงนี้จะมีในช่วงประมาณกลางๆเดือน มิถุนายน ก็สุดท้ายแล้วคุณก็จะ แก้ไขปัญหาได้นะครับ แล้วก็จะผ่านพ้นไปได้แบบดีงามแบบสวยงาม ส่วนในเรื่องความรักนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นชะตาความรักของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนผมจะแบ่งออกเป็น2 part 3 part ให้เห็นภาพชัดๆตรงนี้ ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ความรักของคุณยังดำเนินไปได้อย่างดี มันจะมีบางครั้งที่คุณมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจต่อคนรักของคุณ หรือมันจะมีบางครั้งที่ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึก โหยหาต้องการคนรักให้มาอยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้คือความรักของชาว วันอาทิตย์สำหรับเดือนมิถุนายน แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ความรักก็ยังเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์มันหมายความว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดำเนินมาก่อนหน้านี้ก็มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีที่คุณพึงพอใจ ส่วนท่านที่ความรักไม่ลงตัวมาก่อนหน้านี้ ก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยเจรจากัน ไม่ว่าอาจจะเป็นในมุมของเขาหรือมุมของเรานะครับ ว่าใครต้องการสิ่งใดแล้วมาจอยกัน สิ่งเหล่านี้จะเป็นบรรทัดฐานที่ดีต่อไปในอนาคตที่เกี่ยวเรื่องของความรักของคุณ ส่วนท่านที่ยังโสดนะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจนะครับ มีคนเข้ามาถูกอกถูกใจ แต่มันน่าแปลกมากคือ คุณกลับไม่ค่อยพึงพอใจไอ้คนที่มาถูกใจคุณเท่าไหร่นัก มันเหมือนกับว่า คุณไปถูกใจคนหนึ่ง แต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนกลับมาหาคุณ แต่อีกคนหนึ่งนะครับ กลับมาถูกใจคุณ มันผิดฝาผิดตัวแบบนี้แหละครับ สำหรับท่านที่ยังโสดที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นก็จะดีตลอดทั้งเดือนนะครับ จะเป็นเดือนที่การเงินมีความคล่องตัวมากทีเดียว กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศดายุนาคทอง ขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป นะครับ มาตามที่ รอคอยกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้